เพราะพระองค์จะทรงช่วยตัวท่านให้พ้นจากกับของพรานจากโรคภัยอย่างร้ายแรงนั้น พระองค์จะทรงปกท่านไว้ด้วยปีกของพระองค์ และท่านจะวางใจอยู่ในปีกของพระองค์ ความจริงของพระองค์เป็นโล่และเป็นนกและดั้งของท่าน พันคนจะล้มอยู่ที่ข้างๆท่าน หมื่นคนที่มือขวาของท่าน แต่ภัยนั้นจะไม่มาใกล้ท่าน ท่านจะมองดูด้วยตาเท่านั้น ในพระเยซูคริสต์ชีวิตเหนือโลก ที่สุดแล้วภัยโรคระบาดจะหมดไป แต่เมื่อเรายังอยู่ในสังคมร่วมกับคนอื่น อย่าตกใจ รีบปรึกษาแพทย์เมื่อมีอาการไข้ สวมหน้ากากอนามัยให้ถูกวิธีทุกครั้งเมื่อออกจากบ้าน ล้างมือให้บ่อยที่สุดด้วยยาฆ่าเชื้อทั้งก่อนและหลังการสัมผัสสิ่งของที่ใช้ร่วมกับผู้อื่น ใช้ช้อนกลางส่วนตัว ทักทายกันอย่างสุภาพแทนการสัมผัส เว้นระยะห่างแต่สื่อสารใกล้ชิดทางออนไลน์ หลีกเลี่ยงการเดินทางหรือไปที่ชุมชนที่ไม่มีการคัดกรอง ดื่มน้ำให้มากเพียงพอ และทานวิตามินซีเสริมภูมิคุ้มกันโรค เราจะปลอดภัยแน่นอน ด้วยความห่วงใยจากคริสตจักรชีวิตสุขสันต์
วิธีเดียวในการช่วยมนุษย์คนบาปก็คือต้องแลกด้วยชีวิตของพระองค์ที่บริสุทธิ์จึงสามารถที่จะปลดปล่อยมนุษย์ได้ดังนั้นพระองค์จึงยินดีในการไปที่กางเขนเป็นแบบอย่างของมนุษย์ที่ยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าอย่างไร้ตำหนิทำให้พระเยซูคริสต์จึงสามารถที่จะช่วยเหลือมนุษย์ทุกคนได้ไม่มีมนุษย์คนไหนที่สามารถจะแบกรับบาปของมนุษย์คนอื่นได้เพราะทุกคนนั้นก็เป็นคนบาป การแบกนั้นเป็นเหมือนการรับโทษความผิดเป็นการประจานรับโทษความผิดที่ตัวเองได้กระทำแต่แท้ที่จริงแล้วพระเยซูคริสต์ไม่ทรงมีความผิดบาปเลย จึงไม่มีบาปที่พระองค์จะต้องแบกแต่เพราะพระเจ้าทรงให้พระเยซูคริสต์ไปถูกตรึงที่กางเขนเพื่อรับโทษแทนมนุษย์ทุกคนดังนั้นกางเขนที่พระองค์ทรงแบกไปนั้นก็คือโทษของมนุษย์ทุกคนที่พระองค์ทรงแบกรับนั่นเอง การที่พระเยซูคริสต์เสด็จไปที่กางเขนมีคนมาช่วยเหลือนั้นพระองค์ทรงรู้ทรงเต็มพระทัยและพระองค์นั้นทรงประทานพระพรให้กับผู้ที่ร่วมแบกกางเขนของพระองค์ให้เขาและครอบครัวได้รับพระพรของพระเจ้าด้วยเพราะฉะนั้นนั่นคือพระเยซูไม่เคยลืมผู้ที่มีส่วนในราชกิจของพระองค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครก็ตามที่รับแบกกางเขนและรับความอับอายร่วมกับพระองค์เราเองนั้นก็จะรับการปลอบประโลมใจรับกำลังที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าไม่เคยลืมสิ่งดีที่เราเองทำให้กับพระองค์เราที่เป็นคนแรกที่รับเชื่อในครอบครัวรักษาความเชื่อให้ดีให้เป็นคนหนึ่งที่พระเจ้าใช้การได้เพื่อความรอดจะไปถึงครอบครัวของเราด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความเข้มแข็งมั่นคงยืนหยัดเมื่อผ่านไปผ่านเหตุการณ์เหล่านี้เราจะรับพระพรสง่าราศีที่มาจากพระเจ้านั่นคือพระสัญญาของพระองค์ สิ่งที่สำคัญคือการที่เราต้องน้อมรับพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระเจ้าของเราครอบครองในชีวิตของเราและตระหนักว่าที่กางเขนนั้นพระองค์เอาบาปทั้งหมดของเราทรงแบกไปแล้วและตรึงไว้ที่กางเขนชีวิตของเราในวันนี้เป็นชีวิตใหม่ที่ไม่มีตัวเก่าอีกต่อไปแต่มีพระเยซูคริสต์โดยพระวิญญาณของพระองค์สถิตทำงานในชีวิตของเรา